เฮ้ยพี่
อะไรวะ
แม่งหน้าไม่เหมือนพี่เลยหน้าเป็นลุงเนี่ย
โอ้ยสัตว์
<laughs> ขอโทษพี่โอ้ว่าแต่ช่วงนี้แม่งไม่ค่อยมีคนให้ปล้นเลยวะ
เออ โอ้ก็มึงคาแต่เรียกคนปล้นน่ะ เฮ้ยมึงดูให้ขอทานนั่นดิวะ
ขอทานไหนวะพี่
นั่นไง
ไหนวะ
เนี่ยทางเนี้ย
มันจะมีเงินปล้นเหรอวะพี่
เฮ้ยมันก็ต้องลองดูมันต้องมีบ้างเหรอวะ
เอางั้นเลยเหรอพี่
เออไปเลย
เฮ้ย หยุดนี่คือการปล้น
เฮ้ยอะไรวะ
มีการปล้นนะเว้ย
เอาเงินมา
<laughs>
แล้วมึงจะหัวเราะทำไมวะ
ก็กูตลกไงกูโดนจี้ไงไอ้สัตว์
อ้าวมึงโดนจี้เหรอฮะโดนจี้เหรอฮะมึง
กวนตีนไอสัตว์กวนตีนกวนตีนไอสัตว์
โดน จี้เหรอฮะ
ไอสัตว์กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำปล้นเงินปล้นเงินกระทืบเออ
ฮะ เฮ้ยพี่ช่วงนี้ครอบครัวพี่เป็นไงบ้างวะ
อยู่โคราชลงไปสงขลาระยา
เฮ้ยเฮ้ยพี่แม่งเมาว่ะ เฮ้ยดูแม่ง ขี่รถ <laughs> อย่างกับคนเมาอ่ะ
โหไม่ รถได้ไงวะ
เออ ลูกพี่เป็นไงบ้างอะ
ลูกพี่ โอ้ยครอบครัวพี่ เรื่องมันเศร้ามากเลยน้อง
เฮ้ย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 
สงสัยเขามาเติมน้ำมัน
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชีวิตนี้ช่างรันทดจริงๆเลยต้องมาติดทะเลทรายอีก จะมีใครมาช่วยกูบ้างไหมเนี่ยฮะฮะ เฮ้ย เหนื่อยใจจริงเฮ้ย นั่นมันรถนี่หว่า เฮ้ยพี่รอผมก่อน
เฮ้ยว่าไง
ผมติดรถไปด้วยหรือเปล่าครับ ฮะ
ได้ครับน้องจะไปลงไหนล่ะครับ
ผมจะไปลงที่ตำรวจบางแคครับ
บางแคเหรอครับ
แค่
เอ่มพอดีว่า เฮ้ย
เอา
<laughs>
พี่ยืนคุยกับใครอยู่วะ
เฮ้ยพี่ วันนี้เจอหญิงสาวแจ่มๆบ้างปะครับ
โอ้ไม่ได้กินกับเขาเลยข้างในผับเนี่ยมึงดูสภาพกูดิ
แล้วพี่ไปต่อไหนปะครับไปกินโจ๊กกับผมปะ
เอา
ไปโบกแท็กซี่ไป
น้องน้องเลี้ยงปะล่ะ
อ่ะ
น้องน้องน้องเลี้ยงพี่ก็ไป
โอเคแท็กซี่มาแล้วอ่ะแท็กซี่ครับแท็กซี่ครับ
อ่าเชิญเลยครับ
นายไปขายไก่นั่นน่ะแท็กซี่
เชิญเลย
โอ้เสียงแท็กซี่ไว้ใจได้ปะเนี่ย
เนี่ย
ไม่พอดีดื้อมานิดหน่อยเอง เออ
โอ้โห
เออเดี๋ยว
พี่ไปกินข้าวต้มร้านไหนครับ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้า
อืม
เดี๋ยวผมแวะปั๊มแป๊บหนึ่งจะเติมน้ำมันจะเติมน้ำมัน
อย่า
เอาซะกูตายเลย
โอ้